พลเอกประยุทธ์ตรวจเยี่ยม การส่งเสริมปศุสัตว์เกษตรมูลค่าสูงการพัฒนาโคเนื้อจังหวัดสกลนคร โดยทันทีที่ไปถึงที่นั่นฮะนายกได้ขึ้นรถราง ชมการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคขุนโพนยางคำที่นี่นะท่านนายกเปลี่ยนเสื้อนะ สวมเสื้อหมกโคลนย้อมคราม
นี่
หมกโคลนย้อมครามและให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุน นะครับ นายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมกระบวนการผลิตอาหารลดต้นทุนตามนโยบายรัฐบาลพร้อมให้อาหารกับงัวหยอกล้อว่าต้องให้ทุกตัว ไม่เช่นนั้นงัวก็จะน้อยใจ ก่อนที่จะเยี่ยมชมการสาธิตการปิ้งย่างเนื้อโคขุนคุณภาพโพนยางคำให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนภูไทย
นี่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 
นายกพูดตอนหนึ่งนะบอกว่าขอบคุณทุกคนสมาชิกทั้ง Smart Farmer Young Smart Farmer ตอนนี้เราเป็นแบบนี้นะฮะดีใจมีคนสืบสานต่อนะครับแล้วก็ขอบคุณฝ่ายต่างๆ นะครับก็ บอกว่าวันนี้ขอบคุณดีใจมาพบทุกคนสถานการณ์สู้รบกัน ทำให้มีปัญหาหมดทั้งห่วงโซ่อาหารนี่หมายถึงสงครามยูเครนรัสเซีย
สงคราม แม่ตกใจที่เราสู้รบกันในครม
เป็นแหล่งอาหาร
เออ
ยูเครนรัสเซียเนี่ยสาเหตุที่ทำให้อาหารวิกฤตอาหารโลกเกิดขึ้นเนี่ยนะ
ใช่
วันนี้สถานการณ์สู้รบทำให้มีปัญหาทั้งห่วงโซ่อาหารทำให้หลายประเทศอดอาหาร แต่เราไม่มีอดและเป็นแหล่งอาหารของโลก
อืม
แต่ก็อยากให้สงบโดยเร็วเพราะมีผลกระทบด้านอื่นๆตนดีใจที่ได้เห็นความเข้มแข็งทุกคน ไม่มีใครไม่รู้จักโพนยางคำ ผมก็ได้ทานบ่อยๆอีกทั้งความต้องการ ตลาดและการส่งออกก็มีมากเหล่านี้เป็นของดีของเรา ทำอย่างไรให้ดีและเข้มแข็งกว่าเดิมพร้อมการพัฒนาสายพันธุ์อย่างที่ญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งเชื่อว่าเราก็สู้ได้ เนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ
พูดไปถึงเรื่องรัฐบาลกำลังส่งเสริมเรื่องฮาลาลนะครับ
อ่า
ก็ว่าไปตรงนั้นด้วยนะครับ